Wow.
Wonderful.
Holy moly! 자, 저희 인사 먼저 드리도록 하겠습니다.
ขอทักทายหวัดดีกันก่อนนะคะ
1, 2, 3 สวัสดีค่ะ We are Super Junior. 우리는 슈퍼주니어. 승우 씨, 인사 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ ผมคิดถึงครับ
1 2 3 4 5
คิดถึงทุกคนมากเลย
우리 여기에 다 보고 싶었지? 라고 물어보더라고요.
ไม่เพราะว่าทุกคนถือป้ายถามว่าคิดถึงพวกเราไหม
여기 그래, 우리가 더 보고 싶었어 라고 써있는데요.
แล้วก็เขียนว่าพวกเราคิดถึงมากกว่าใช่ไหมคะ
여기
ไม่นะ
No, no, 우리가 더 보고 싶었어요.
พวกเรา Super Junior เนี่ยคิดถึงทุกคนมากกว่า
신동 씨, 네.
여기는 Welcome home이라고 써있어요. Welcome home.
ที่นี่เขียนว่า Welcome Home
그렇죠. 사실 태국이 저희의 집과 같은 곳이죠.
ใช่ประเทศไทยถือว่าเป็นบ้านของพวกเราจริงๆ
데뷔하고 처음으로 왔던 곳도 태국이었고요.
เพราะว่าหลังจากที่เดบิวต์ประเทศต่างประเทศแรกที่มาก็คือประเทศไทย
이번에 슈퍼주니어 9 월드 투어 첫 번째도 태국입니다.
แล้วก็เป็นต่างประเทศแรกสำหรับ World Tour ครั้งนี้สำหรับซูเปอร์โชว์9
콩나크.
감사합니다. 오케이.
สวัสดีครับผมจูเนียร์ครับคิดถึงมากมาก
예. 와, 진짜 오랜만이네요, 여러분.
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยค่ะ
คิดถึง
บ้านเธอมีแก้วกี่ใบ
ฮะ
จะเท
บ้านเธอ
ใจให้เธอหมดเลย
บ้านเธอมีอะไรกี่ใบนะจะเทให้หมดเลย
좋아.
오늘 오늘만을 위해서 여러분들 진짜 준비한 무대가 있거든요.
จะบอกว่ามีการแสดงหนึ่งที่ผมเตรียมมาแบบพิเศษพิเศษ
기대해주세요.
อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ
โอ้ยน้องอุ๊กน้องอุ๊กต้องเตรียมเพลงมา
Rock and roll.
ทั้งไอโล
Rock and roll, baby.
아, 무슨 말 하려고
줄 알아요.
ว่ารู้ว่าจะพูดว่าอะไร
아, 생각났어요.
นึกออกแล้ว
รักเตไทย
รักประเทศไทย
ประเทศไทย
รัก
ประเทศไทย
아니었어요?
예. 사랑합니다.
รักนะครับ
타일랜드.
야.
วงวาน
Thailand, my name is One. One more time. My name is One. 네, Super Junior 동해입니다. 반갑습니다.
เฮ้ยหล่อมาก
와, 진짜 너무 지금 설레이고 너무 떨립니다.
ตอนนี้
แหม
คือแบบตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้น
มากที่สุดเลย
จริง
아, 아니 이게 진 짜
ขี้โกงอายุเธอกับฉันน่ะ
꿈을 꾸고 있는 것 같아요, 지금.
เธอยังเหมือนเดิม
ตอนนี้เหมือนผมฝันอยู่ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้โห มุกเสี่ยว
진짜 눈물이 날 것 같 고
เกี้ยวสาวอีกแล้ว
เหมือนน้ำตาจะไหลเลย
진짜 3년 만 에 여러분들 보러 오는데
อย่าบิ้ว
ไม่ได้มาประเทศไทย3 ปีเลยนะคะ
어제도 그리고 비행기에서도 잠을 못 잤어요. 너무 설레 어서.
นอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้า
วันที่ขึ้นเครื่องก็นอนไม่หลับ เมื่อวานก็นอนไม่หลับเลยอะค่ะเพราะตื่นเต้นมาก
그리고 오늘 아침에 여기 공연장에 올 때 임팩트 아레나라고 써 있는데, 아, 너무
นอนไม่หลับไปตีกอล์ฟนะจ๊ะ
진 짜 이게 이제 현실이 또 됐구나, 꿈이 또 이루어졌구나라는 또 생각이 들었고
ก็คือเมื่อเช้าตอนที่นั่งรถมาที่ Impact อะค่ะผมเห็นป้ายที่เขียนว่า Impact Arena ปุ๊บว่ารู้สึกว่าแบบมันแปลกมากเลยเหมือนฝันที่เราเคยคิดไว้เหมือนมาเป็นจริง ๆ ด้วยอะ
네. 아까도 또 저희 기자회견 하고 나오는데 여러분들 또 봤거 든요.
รัชดาลัยมาก
그때도 너무 설레이더라고요.
เมื่อกี้ตอนที่เดินออกไป press conference นะคะก็คือแถลงข่าวอะค่ะก็คือเห็นแฟนๆบางคนแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆดีมากๆเลยอะค่ะ
ไม่เหลือให้คนอื่นเล่นเลย
네. 오늘 여러분들 위해서 저도 태국어를 좀 준비를 해왔는데
วันนี้ผมเตรียมภาษาไทยมาให้ทุกคนฟังด้วยอะค่ะ
มีปี้น้อยจ้า
조 금 짧 아요. 짧아도 네.
มันสั้นนิดนึงนะ
네. Fitness UT9 ครับ กุรับทุทางเข้าหัวใจคุณอยู่ไหนเหรอครับ เรามาออกกำลังกายด้วยกันไหมครับ 네, 나중에 시간 되면 여러분들 같이 운동해요.
ถ้าทุกคนว่างนะคะมาออกกำลังกายกับผมนะคะ
네, 우리 건강해야 앞으로 더 많이 볼 수 있으니까.
พวกเราต้องรักษาสุขภาพให้ดี เราจะได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆนะ
타일랜드 ผมรักคุณ
สวัสดีทุกครับ 네, 여러분, 한국에서는 말을 이렇게 좀 줄여서 하는 게 유행이에요.
คือที่เกาหลีช่วงนี้อะค่ะมันเป็นเทรนด์ก็คือพูดสั้นๆเอาคำศัพท์มารวมกันแบบนี้
그래서 한번 해봤어요.
ก็เลยลองให้ทุกคนฟังดู
아, 여러분 정말 보고 싶었는데 잘 지내셨죠?
คิดถึงทุกคนมากเลยสบายดีไหมคะ
저는 사실 잘 지내지 못했어요.
ผมไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่อะค่ะ
그 중에서 가장 큰 이유는
เหตุผลก็เพราะว่า
여러분들을 볼 수가 없었기 때문에
ผมไม่ได้เจอทุกคนไงคะ
เสี่ยวมากพี่
여러분들 만나는 날까지
เดี๋ยวนี้ up level นะ
정말 많 이 꿈꿨고 상상해 왔었는데
ผมรอคอยเจอทุกคนแบบนี้มานานมากเลยอะครับจริงๆ
지금 앞에 이렇게 서 있는 이 큰 조명들이 마치 제가 상상과 꿈속에서 헤매는 듯한 기분이 들어요.
คือตอนนี้ยืนอยู่บนเวทีอะครับไฟส่องพวกเราอยู่ใช่ไหมครับคือตอนนี้มันทำให้พวกเราคิดว่าแบบผมอยู่ในฝันหรือเปล่าอะครับ
โอ้
อะไรเหรอครับ
진지하게 얘기해요.
เนี่ยผมกำลังพูดอยู่นะ
เดี๋ยวโดนรองเท้าปิวอีกนะ
อย่าไปหัวเราะอย่าไปหัวเราะ
아무튼 여러분들 오늘도 저희와 함께 행복한 시간 잘 보내셨으면 좋겠습니다.
วันนี้หวังว่าทุกคนมีความสุขมากๆพร้อมๆกับพวกเรานะคะ
แน่
오케이.
สวัสดีครับ
ไม่เหลือเสียงให้ผัวกูแล้วค่ะ
아, 진짜 말이 안 되는 것 같아요.
เดวิด
อันนี้รู้สึกมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อะ
거의 2년 반 만이에요.
ไม่ได้มาประมาณ2
อันบลี
ปีครึ่งแล้วใช่ไหมครับ3 ปี
진짜 2년 반 동안 거의 3년 가까운 시간 동안 많은 일들이 있었죠, 그렇죠?
เกือบ3 ปีเนี่ยมันก็เราก็ผ่านมาหลายเรื่องมากเลยใช่ไหมครับ
เนาะ
그래도 우리는 이겨냈습니다, 여러분.
แต่พวกเราก็สู้กับมันมาได้จนถึงวันนี้
기다려주셔서 너무 고맙고요.
ขอบคุณที่รอคอยพวกเรานะคะ
그리고 함께해 주셔서 너무 고맙고
ขอบคุณที่อยู่กับพวกเราเสมอมา
그리고 이겨내주셔서 너무 감사합니다.
ขอบคุณที่สู้แล้วก็ชนะแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตแบบนี้พร้อมๆกับพวกเรา
저희 이번에 콘서트 제목처럼 Road 인 데
เหมือนเขาจะเข้าสู่การเมืองตลอดเวลา
คอนเสิร์ต title รอบนี้ชื่อว่า Road ใช่ไหมคะ
앞으로 저희가 함께 갈 길이 너무 많이 남았어요.
มันก็บ่งบอกถึงเส้นทางที่พวกเราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับ
함께 해주실 거죠?
จะอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอไปใช่ไหมคะ
오케이. Let's go! 규현!
제가 많이 놀랐어요.
ทุกคนมีอะไรเหรอ
아,
เอาถ้าลุงมาใช้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยขอบคุณที่รอมานาน3 ปีผมยังแต่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่ยังเหมือนเดิม
วันนี้ผมจะสนุกเต็มที่ไปเลย
วันนี้ผมจะสนุกเต็มที่ไปเลย
พร้อมหรือเปล่า
พร้อม
พร้อมหรือเปล่า
พร้อม
รักหน้าแตงโมรักผมสุดๆหัวใจผมไฟรักด้วยนะครับ
อายุ
รักตาอ๋อ
อายุ
อร่อยเนี่ยสาลายเต็มๆ여러분 와줘서 고마워요.
ขอบคุณที่มานะคะวันนี้
우리 끝까지 뛰어서 놀아요.
วันนี้สนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
คุณมากมาชิตะ
พร้อมหรือเปล่าโอเค 안녕. 오케이.
아, 저는 은혁 씨 태국어 굉장히 기대가 돼요.
ผมรอฟังภาษาไทยของคุณอึนยองนะคะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
สวัสดีค่ะผมชื่ออึนยองค่ะแตงโมบาน
แตงโมปั่นจักรจี้
ส้มตำผัดไทยไทยมัสซาจีจักรจีจักรจี
정말. Did you guys miss me? I miss you so much. 아, 정말 정말 오랜만이죠, 여러분.
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยใช่ไหมคะ
아, 여러분을 진짜 오랜만에 만난 제 기분이 그렇습니다.
คือความรู้สึกของผมอะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากมันเป็นแบบนี้
짜까찌, 짜까찌. 네. 아, 저는 정말 이 태국에 언제 다시 오게 될까를 항상 손꼽아 기다렸는데
ผมรอมานานมากเลยว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาที่ประเทศไทยอีก
그리고 혹시 우리가 오더라도 아, 이제는 이 임팩트 아레나를 과연 우리가 이렇게 가득 채워서 공연을 할 수 있을까라는 걱정도 사실 했거든요.
ก็คือผม
이 건
이건 아닌데
야, 이건
표정 내주면 안 돼요.
짜까찌 짜까찌.
ผม
아,
บอก
또 아니 짝같이
잠시만요 ข้างในจมูกจักจี้
It's okay, it's okay.
잠시만요
네.
ว่าไงมันชอบจามจังเลยวะ
ผม คิดมานานมาก แล้วก็ทำให้ผมคิดว่าถ้าเรากลับมาเนี่ย แม้ว่าเรากลับมาเล่นคอนเสิร์ตจะมีคนมาดูเราเต็มฮอลล์ Impact Arena หรือเปล่า
โอ้ย
아, 근데 진짜
ถ้ารวยกว่านี้ก็จะซื้อทุกบัตรนะคะ
태국 팬분들을 정말 조금이라도 못 믿었던 제 잘못인 것 같아요.
ผมก็เลยอยากจะขอโทษที่ผมไม่ได้เชื่อใจเอลฟ์ชาวไทยนะคะผมอยาก
정말 이렇게 가득 채워주시고 이렇게 저희 기다려주셔서 너무너무 감사드립니다.
ขอบคุณที่มากันเต็มฮอลล์ขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณที่รอคอยพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ 아, 저도 태국말을 조금 준비를.
ผมก็ลองพูดภาษาไทยบ้าง
기다리고 있어요.
เนี่ยรอฟังอยู่ครับ
요즘 은혁 씨 태국 학교 다니죠?
네.
ช่วงนี้ไปเรียนโรงเรียนภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใหญ่มาก
오,
ยอมกันไม่ได้
오. ตอนแรกนึกว่าหัวใจอยู่ข้างซ้าย ที่ไหนได้มันอยู่ข้างท้อง
ตอนแหล
ส้มตำส้มตำจักรจีจักรจีส้มตำจักรจี
ได้ยินเป็นตอแหล ว่าตอแหลค่ะ
네.
พี่อย่าร้องไห้นะ โอ้โห ใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ ปังปัง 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 ดีมาก ดีมาก ปังปัง
ขอบใจขอบใจที่รักคุณขอบใจที่รัก
ปังปัง ปังปัง
ดีมาก
ดีมาก
ขอบใจที่รักคุณ
아니, 본인이 생각했던 만큼 반응이
เสียงเขาดูฉลาด
คืออันนี้พูดแล้ว feedback ไม่ค่อยดีเท่าที่คิดไว้ใช่ไหมพี่ ไหนมันก็ดีอยู่นะทำไมอ่ะ
약간 지하철역에 계신 되게 안 좋으신 것 같아요.
여러분, 슈퍼주니어가 돌아왔습니다.
ทุกคนครับ Super Junior กลับมาแล้ว
태국의 뜨거운 열기만큼이나 우리 태국 엘프의 열기는 계속 살아있었습니다.
ความรักของทุกคนนี่ร้อนมากๆ เหมือนอากาศประเทศไทยเลยจริงๆนะคะ
우리의 길을 밝혀주는 타이 엘프!
ทุกคนที่ส่องสว่างส่งแสงสว่างให้พวกเรา
오늘 공연의 길도 쭉 밝혀주실 거죠?
ทุกคนจะอยู่บนรถคอนเสิร์ตวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
Are you ready? Okay, let's go, Super Junior, let's go!
โอ้โห